สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับจะมาแนะนำนาฬิกา Limited Edition รุ่นใหม่ล่าสุดครับ และนี่คือนาฬิกา Limited Edition รุ่นใหม่ล่าสุดของ Casio G-Shock นาฬิการุ่นนี้นะครับเพิ่งถูกวางจำหน่ายในเดือนมีนาคมปี 2020 ที่ผ่านมา และที่สำคัญนาฬิการุ่นนี้นะเป็นการจับมือกันระหว่างบริษัท Casio และกองทัพบกสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ มาร่วมกันออกแบบให้ได้นาฬิกาที่มีเอกลักษณ์ และก็มีความลงตัวแบบนี้ นี่ความพิเศษของเขาเอาล่ะเพื่อนๆเรามาชมความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่าเดี๋ยวจะให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยอ้อ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือกล่อง พวกนาฬิกาที่เป็น Limited Edition นะกล่องจะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนี่คือกล่องด้านในของเขานะครับเดี๋ยวขอปิดฝาให้ดูดีกว่านี่ ก็จะเป็นกล่องที่พิเศษมากๆเลยนะครับเหมาะกับการสะสม ด้านล่างก็จะเขียนว่า G-Shock นี่และจุดเด่นของเขาเลยนะอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนี่ ด้านบนมันจะเขียนเลยครับว่า Army และมีเครื่องหมายของกองทัพบกของประเทศอังกฤษนั่นเองหรือสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับเป็นรูปของสิงโตอยู่บนมงกุฎ นี่คือจุดเด่นเขานะครับเอาละมาดูที่นาฬิกากันว่านาฬิกาตัวนี้มีอะไรเด่นๆบ้างวันนี้ได้สรุปมาเรียบร้อยแล้วเอาละมาดูกัน สำหรับนาฬิการุ่นนี้จะมีชื่อรหัสรุ่นว่า นาฬิกา Casio G-Shock MudMaster British Army รหัสรุ่นคือ GG-B100BA-1ADR รหัสคู่มือเครื่องและโมดูลเครื่องคือ 5594 นะครับนี่คืออ๋อเดี๋ยวขอถอดตรงนี้เพื่อนๆดูด้วย แว็บแรกเลยนะที่ผมเห็นนาฬิกาตัวนี้นะผมค่อนข้างที่จะ ชอบในการออกแบบดีไซน์ของเขาเพราะว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็ดูสวยงามแล้วก็เป็นอะไรที่ดูมีเอกลักษณ์มากๆโดยเฉพาะส่วนตรงนี้นี่ ผมไม่เคยเจอนาฬิกา G-Shock MudMaster ตัวไหน ที่มีการออกแบบในส่วนของลายคาร์บอน Kevlar แล้วตัวเรือน body ที่ใช้คนละสีผมว่ามันสวยครับมันออกแบบมาดีมากสวยงามมากๆคือใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะโดดเด่นบนข้อมือเลยอะนะครับตรงนี้ และทั้งหมดนี้นะมันยังให้ลุคของนาฬิกาที่เหมาะกับการผจญภัยแล้วก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรง นี่ครับ แล้วคาร์บอนลายคาร์บอน Kevlar ตรงนี้นะผมว่ามันสวยมากๆเลยอะ ลายคาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้นะครับสวยมาก มันดูเด่นมากๆ เห็นไหมฮะเวลามันสะท้อนกับแสงนะมันสวยมากๆเลย เอาล่ะเรามาดูจุดเด่นของแต่ละจุดจุดเด่นทีละส่วนทีละส่วนของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่าว่ามีตรงไหนที่มันเป็นจุดเด่นและมันมีความสวยงามบ้างนะครับเริ่มจากด้านในเลย ด้านในหน้าปัดของนาฬิกานะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะของนาฬิกาตัวนี้นะคือในส่วนของตัวเลข ตัวเลขต่างๆเนี่ยของนาฬิการุ่นนี้นะครับมันจะเป็นตัวเลขที่มีขนาดใหญ่ รวมถึงตัวของเข็มต่างๆทำให้เราสามารถดูเวลาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายเพียงแค่เราเหลือบตามามองครับก็จะรู้ทันทีว่าเวลานี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะครับนี่ นอกจากนั้น จะมีความลับซ่อนอยู่ในตัวของ ตัวเลขนาฬิกาอีกก็คือถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะด้านหน้าตรงนี้ให้ดูตรงนี้นะครับ ด้านหน้าตัวเลขนะ และด้านหน้าของตัวขีดๆอื่นๆนะครับมันจะมีในส่วนของพลายน้ำอยู่มันจะส่องสว่างในตอนกลางคืนแต่ตอนนี้ตอนกลางวันเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวผมทำให้ดูพอดีผมเอาไฟ black light มาด้วยอยากให้เพื่อนๆดูจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีพลายน้ำด้วยนะรุ่นนี้นะครับเอาละดูกันมาดูกันเพื่อนๆดูที่ตัวที่ผมชี้เมื่อกี้นะนี่เห็นไหมด้านหน้าเลข9ครับ ด้านหน้าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันจะมีขีดที่สะท้อนแสงอยู่นี่คือระบบพลายน้ำของเขา นี่ครับ รวมถึงเข็มเห็นไหมเข็มวินาที เข็มชั่วโมงเข็มนาที เดี๋ยวผมส่องให้เพื่อนๆดูสักพักนะแล้วเดี๋ยวผมจะ ป้องมือให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูนะ ให้ดูความสว่างของเขา เอาละมาดูกันขอปิดไฟนิดนึง อ่ะ โอเคนี่ครับ ไฟมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นระบบพรายน้ำของนาฬิการุ่นนี้ หรือเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่พรายน้ำมันเล็กๆเองอะมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ผมจะบอกว่านาฬิการุ่นนี้มาพร้อมกับระบบไฟ LED ที่สว่างมากๆขอกดไฟ LED ให้เพื่อนๆได้ดูนะตั้งใจดูนะครับมันสว่างจริงๆแล้วมันเจ๋งมากด้วย นี่โอ้โหเป็นไงล่ะดูเวลาได้อย่างชัดเจนไม่ว่าเป็นกลางวันหรือตอนกลางคืนเท่านั้นยังไม่พอนาฬิการุ่นนี้ครับยังมาพร้อมกับระบบพลิกข้อมือไฟติดอีกด้วยขอกดระบบพลิกข้อมือไฟติดให้กับเพื่อนๆได้ชมนะกดปุ่มไฟค้างไว้5วินาที1 2 3 4 5พอครบ5วินาทีแล้วนะครับ นี่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดด้วยแล้วก็สว่างมากๆด้วยครับ นี่เป็นไงเจ๋งไหมขอปิดระบบก่อนปิดระบบก่อน1 2 3 4 5เข้าปุ่มไหนออกปุ่มนั้นครับนี่ปิดเรียบร้อยแล้วนี่คือความเจ๋งตั้งแต่ในส่วนของหน้าปัดและอีกส่วนหนึ่งฮะที่ผมอธิบายตั้งแต่แรกในส่วนของขอบข้างตรงนี้ นอกจากมีตัวอักษรสีเขียวที่ตัดกับตัวเรือนสีดำที่สวยงามแล้วนะจริงๆขอบข้างตรงนี้ มีความลับครับ ตรงนี้นะครับเป็นการซ้อนทับของหลายๆชั้นของชั้นเรซิน รวมกับชั้นของคาร์บอนไฟเบอร์ตัวของคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยจริงๆแล้วคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันถูกใช้ในอุตสาหกรรมของยานยนต์แล้วก็เครื่องบินแล้วก็กีฬาคือเจ้าคาร์บอนไฟเบอร์นี่นะครับพูดหลายยานเมื่อกี้ติดอ่างเลยคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันจะมีความสำคัญคือ มันจะมีน้ำหนักที่เบามากแต่แข็งแกร่งกว่าโลหะคือมันจะแข็งแกร่งกว่าโลหะหลายสิบเท่าเลยแล้วมันก็จะเบากว่าโลหะถึง4เท่า มันทำให้ได้ขอบของนาฬิกาหรือตัวเรือนนาฬิกาที่มีความแข็งแรงมากกว่านาฬิกา G-Shock รุ่นอื่นๆนี่คือความเจ๋งของเขาครับต่อมาเมื่อดูขอบแล้วนะฮะให้ดูขอบข้างต่อในส่วนของ ปุ่มนะฮะ ปุ่มก็ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีปุ่มขนาดใหญ่สามารถกดได้อย่างง่ายดายเท่านั้นยังไม่พอปุ่มยังมีสีสันที่สวยงามอีกด้วยนี่ และปุ่มต่างๆนี้นะครับจะใช้ชิ้นส่วนของโลหะทำให้นะครับได้ความแข็งแรงและป้องกันฝุ่นและโคลนได้ สมชื่อคำว่า MUDMASTER นี่นะครับปุ่มสวยมากสวยมากๆเลยนะครับด้านหลังให้ดูด้านหลังด้านหลังก็มีความพิเศษเช่นกันคือนาฬิการุ่นนี้ GGB100 นะเป็นอะไรที่ผมชอบนะ คือเขามีความพิเศษอะไรหลายๆอย่างมากอย่างด้านหลังตรงนี้ ฝาหลังนะครับก็จะเป็นการใช้แผ่นเรซินกับคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ได้ทั้งความแข็งแกร่ง ได้ทั้งการปกป้องไม่ให้มีฝุ่นและโคลนหรือสิ่งสกปรกเข้าไปในหลังเครื่องได้ และที่สำคัญที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะ พอผมใส่นาฬิกาที่เป็นแบบฝาหลังแบบนี้ ผมได้สัมผัสบนหลังมือที่ดูสบายมือ ดูนิ่ม ดูเป็นมิตรกับผิวหนังของเรา อันนี้ผมชอบ มันไม่เย็นเวลาที่เราไปอยู่ห้องแอร์เนี่ย ถ้าเป็นฝาหลังเป็นโลหะเนี่ยนะครับ มันจะรู้สึกเย็นๆแปลกๆ แต่เรือนนี้ มันจะสบายมือมากกว่า อันนี้คือจุดเด่นที่ผมชอบมากๆ ผมชอบมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนๆ มีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งอีก คือนาฬิกา G-Shock รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ อย่างรุ่นเนี้ยเดี๋ยวขอตั้งดีนะ รุ่นใหม่อย่างรุ่นนี้นะครับ เจ้า GGB100 เนี่ย มันจะใช้ระบบตัวหนึ่งที่เข้ามาคือระบบ Carbon Core Guard ระบบ Carbon Core Guard นะครับ จะเป็นการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ปกป้องในส่วนของตัวเครื่องไม่ให้ตัวเครื่องได้รับแรงกระแทกมาก หรือสามารถพูดง่ายคือสามารถที่จะทนทานต่อแรงกระแทกได้มากกว่านาฬิกา G-Shock รุ่นอื่นๆ นี่คือความเจ๋งของเขาและสิ่งสำคัญอย่างที่บอกครับว่าเบากว่าด้วย นี่เบากว่าด้วยนะครับ เอาละก่อนจะพูดถึงในเรื่องของน้ำหนัก เราไปดูเรื่องของสายบ้าง เพราะตัวนี้นะครับสายออกแบบมาดีมาก ให้ดูที่สายนี่ สายนะครับก็จะมีการออกแบบลวดลาย texture นะครับให้เป็นคล้ายๆกับสายผ้า นอกจากการที่ texture หรือผิวสัมผัสคล้ายๆกับสายผ้าแล้วนะ จะมีการใช้ลวดลายที่เป็นแบบลายพรางแบบ woodland ลายพรางที่ฮิตไปในสินค้าแฟชั่นต่างๆทำให้เราสามารถที่จะใส่นาฬิการุ่นนี้นะครับกับการแต่งตัวแบบต่างๆได้เลย นี่เท่มากสวยมากอีกด้านหนึ่งให้ดูอีกด้านหนึ่ง นี่เห็นไหมฮะ ลายแบบสายผ้าสวยมาก และด้านบน ในส่วนของที่รัดสายครับเดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึงนะ นี่มันก็จะเป็นลายในส่วนของกองทัพบกสหราชอาณาจักร เฮ้ยผมว่ามันเท่นะ คือ องค์ประกอบทั้งหมดมันถูกทำมาแบบเท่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 สวยงามสวยงามสวยงามไม่รู้จะบอกไงแต่มันสวยงามทั้งเรือนจริงๆครับนี่ฮะนี่ สวยมากๆ เอาละ คราวนี้เมื่อพูดถึงความแข็งแกร่งของเขาทั้งหมดแล้วนะครับ ต้องบอกว่านาฬิการุ่น GG-B100 ตัวนี้นะครับมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้ที่ต้องทำงานในพื้นที่ที่มีเศษหิน เศษดิน เศษทราย แล้วก็ปกป้องมันไม่ให้แบบ เอาง่ายๆคือ ทนทานแข็งแกร่ง แล้วก็ปกป้องจากฝุ่นและโคลนได้ นี่คือคอนเซปต์ในการออกแบบนาฬิกาตัวนี้ทั้งหมด นี่คือความเจ๋งของเขา คราวนี้มาดูในส่วนฟังก์ชันบ้างวันนี้จะไม่พูดถึงในเรื่องของโหมดฟังก์ชันหรือโหมดต่างๆที่เป็นโหมดพื้นฐานยกตัวอย่างเช่นการจับเวลาได้นับเวลาถอยหลังได้การตั้งปลุกนะครับวันนี้จะสรุปมาสั้นๆเลยว่าตัวนี้มีอะไรเด็ดมั่งจุดเด่นข้อที่ 1 ของเขาเลยนะครับนาฬิการุ่นนี้ใช้ระบบ Quad Sensor มีเซ็นเซอร์มากถึง 4 ตัวเซ็นเซอร์ 4 ตัวนี้วัดอะไรได้บ้างล่ะวัดในส่วนของความสูงความกดอากาศเข็มทิศดิจิตอลการนับก้าวเดินและสามารถที่จะแสดงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ลงได้นี่เรียกได้ว่านะครับมาทั้งการใช้งานทั้งระบบการผจญภัยและเอาไป ใช้ในเรื่องของสุขภาพได้อีก นี่ความเจ๋งของเขาเลย และจุดเด่นข้อที่ 2 นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือได้ทำให้เราสามารถใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการดูในส่วนของ Mission Log บันทึกพิกัดได้ การใช้งาน Step Tracker การนับก้าวเดิน การปรับเวลา World Time ได้มากถึง 300 เมืองทั่วโลก หรือแม้แต่นะครับการตั้งปลุก การตั้งเตือนรายชั่วโมง การนับเวลาถอยหลัง สามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยสำหรับผมแล้วอะไรที่ทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วก็ไม่ยุ่งยากใช้งานง่าย นี่ที่สิ่งที่ผมชอบนะอ๋อพูดถึงระบบของการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ คือเมื่อไหร่ที่นาฬิกา G-Shock เนี่ยนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะ มันจะใช้ฟังก์ชันตัวหนึ่งได้ก็คือระบบ Phone Finder นั่นเอง ระบบการค้นหาโทรศัพท์มือถือเวลาที่เราลืมครับ เราเพียงแค่กดเข้าไปที่นาฬิกาค้างไว้ปุ๊บ พอกดค้างไว้นะครับ มันจะส่งสัญญาณไปที่โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือก็จะดังขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะหาได้ว่าเราลืมตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงไหนนี่ เป็นระบบที่ผมชอบมากๆเลย อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูที่ขนาดกันบ้างว่าตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่และน้ำหนักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะทางซ้ายไปทางขวา นาฬิกาตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 53.1 มิลเท่านั้นเอง น้ำหนักครับก็ถือว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนัก ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักมากถึง 97 กรัม แต่ถ้าเทียบกับ MUDMASTER รุ่นอื่นๆนะก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เบามากๆ บอกเลยถ้าเทียบกับ MUDMASTER รุ่นอื่นนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่เบามากๆครับน้ำหนักเพียงแค่ 97 กรัมเท่านั้นเอง ตอนนี้หลายๆคนอาจอยากจะรู้ราคาแล้วว่า แล้วราคามันอยู่ที่เท่าไหร่แน่นอนครับ นาฬิกา limited แบบนี้ราคาต้องสูงแน่นอนถูกต้อง ตอนนี้ในประเทศไทยเท่าที่ผมสืบค้นราคานาฬิการุ่นนี้มานะ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 19,900 บาท แต่อย่าเพิ่งปิดคลิปผมฟังราคาอย่าเพิ่งปิดคลิป ตัวนี้เนี่ยพอจัดลดราคาแล้วนะฮะตอนนี้ผมเห็นหลายๆร้านเริ่มมีโปรโมชั่นเริ่มลดราคาแล้ว ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท จนถึง 16,000 บาทเท่านั้นเอง นี่นาฬิกา Limited Full Option Limited ไม่พอนะ Full Option ขนาดนี้ราคาเพียงแค่ 15,000 บาท จนถึง 16,000 บาทเท่านั้น นี่ผมถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะใส่นาฬิการุ่นนี้นะครับ ขอทาบบนข้อมือให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่เราใส่บนข้อมือแล้ว มันจะได้อารมณ์ประมาณไหนผมขอทาบให้เพื่อนๆดูดีกว่า นี่ พอทาบบนข้อมือนะครับ มันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลย ผมบอกเลยนะ นี่ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมจ้องว่าผมจะแอบเมียให้ได้นะครับ ต้องมีในครอบครองให้ได้ เพราะว่าเขาทำออกมาดีมากสวยมากๆเลยเห็นไหมฮะ โอเค วันนี้ก็ขอพรีวิวไว้สั้นๆ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันคลิปถัดไปวันนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ